สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เจ็ดโมงห้าสิบแปด นาทีครับ ผมก็อยากจะอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่งนะครับ หน้าหนึ่งวันนี้ก็ขอบคุณไทยรัฐนะฮะ มาดูกันนะครับ นี่คือ Twitter ของไทยรัฐนะครับ ผู้ติดตาม สามล้านสามแสนเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสอง คนนะครับ ก็ไทยเจ๋งทดลองวัคซีนพิชิตลิง ฉีดให้ลิงเข็มแรก เฉลิมชัยยันไม่ควรเยียวยา สามศพ เส้นหึงโหด อ่ะ มาดูด้านนี้หน่อยครับ เดี๋ยวผมเซฟไว้หน่อยนะครับ ครับ ไทยเจ๋งทดลองวัคซีนพิชิตโควิด ฉีดให้ลิงเป็นเข็มแรกจากทั้งหมด สาม ครั้ง หากได้ผลสิงหาคมนี้ก็ทดสอบกับมนุษย์นะครับ ติดใหม่ สาม รายไร้อาการนะครับ อันนี้ด้านบนนะครับ ตีนสู้เพื่อลูก คุณดอกคูณเนียมใยสาวพิการแขนกุด ขารีบนะครับ นั่งทำขนมดอกจอกใช้เท้าอุปกรณ์ทอด แม่พิมพ์จุ่มแป้งทอด หนีบ ฮึด เดี๋ยวนะครับ เอาใหม่ ตัวเล็กไปนะครับ ขออภัยครับแฟนรายการ นางสาวดอกคูณ เนียมใยสาวพิการแขนกุดและขารีขาลีบ ที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับ นั่งทำขนมดอกจอกโดยใช้เท้าหนีบอุปกรณ์ตัวแม่พิมพ์ จุ่มแป้งทอดในกระทะร้อนจนกรอบนำไปขายและใช้นิ้วเท้าคีบสากตำน้ำพริกให้ครอบครัวฮึดสู้ภัยโควิด หลังยื่นเงินขอเยียวยาเฟสแรกไม่ได้รับการอนุมัติแต่ไม่ท้อชีวิตสู้เพื่อลูกชายครับ โอ้โห สุดยอดมากน้ำใจ ตีนสู้ชีวิตสาวด้วนแกล่งนะครับ ไม่ท้อโควิดทำขนมขายสลดตายายเพิงสังกะสีสี่คนจมทุกข์อันนี้ด้านบนนะครับ ยิงล้างครัวสภาพในประหยัดหมั่นเพียร เจ้าของฟาร์มหมูนะครับ เจ้าของฟาร์มหนูบุกยิง ภรรยาน้อยกับลูกเขยเสียชีวิตสองศพนะครับ ก่อนถูกลูกชายวัยเจ็ดแย่งปืนจ่อตัวยิงเป็นสามศพเสียชีวิต นู่นนะครับ ที่สระโบสถ์ลพบุรีครับ ศิษย์ร่วมอาลัยหลวงพ่อสุดใจวัดป่าบ้านตาดครับอันนี้ไข่ชีวิตเพอร์เฟกต์มิวนิษฐางานดีสามีรัก สามศพเส้นพิษหึง นะครับเสียฟาร์มหมูโหดฆ่าเมียน้อยเขย ลูกแย่งปืนยิงดับนะครับ ตรงนี้ความหวังของของคนไทยของของไทยนะฮะ นักวิจัยเริ่มฉีดวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่ศูนย์วัคซีนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับวช.และสธ.ร่วมกันทำวิจัยทดลองลิงเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ศูนย์วิจัยไพรเมทแห่งชาติจุฬาลงกรณ์อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ สีขอให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดพรกฉุกเฉินนะครับเพื่อไทยจองคิวสามพันถล่มหนักเงินกู้ กาดอย่าตก แมทธิวดีนและลิเดียสรันรัตน์ควงคู่ออกงานครั้งแรกหลังหายป่วย รับรางวัล Hero of Humanity จากสภามวยโลกที่สำนักงานใหญ่ ดับเบิลยู บี ซี เอเชีย กทม โดยย้ำยังไม่มีวัคซีนวอนคนไทยกาดอย่าตกครับ ขอบคุณไทยรัฐนะครับขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ผมรีทวีตให้ไทยรัฐนะครับนี่เขาเพิ่งทวีตมาเมื่อ เจ็ดโมงที่แล้วนะครับ เจ็ดโมงเช้าก็คือหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ